ขอความเมตตาจากพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านได้ให้โอวาทเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราในการได้ทำงานพระศาสนาสืบไปขอกราบ นิมนต์ครับ
กราบขอโอกาส พระเถรานุเถระทุกรูป มีพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณหลวงตาพระราชภาวนาภัทรยานเป็นต้นเป็นประธาน เจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ความจริงพิธีกรรมในวันนี้ ปัจจุบันเขามีบุคคลอยู่คณะหนึ่ง ที่กล่าวว่าเป็นพิธีรวมคนโง่ เพราะว่าสอนให้คนยึดติด ซึ่งญาติโยมทุกท่านส่วนใหญ่ก็เข้าใจดีอยู่แล้ว ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราสอนในเรื่องของพุทธานุสติ การระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนในเรื่องของสังฆานุสติ การระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ด้วยความที่ว่าในยุคสมัยของเรานั้น เราไม่มีโอกาสได้พบเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเอง ดังนั้นการที่เราจะรำลึกถึงให้ชัดเจนเหมือนกับผู้ที่เคยพบเห็นย่อมเป็นไปไม่ได้ โบราณอาจารย์ท่านถึงได้ใช้วิธีการสร้างสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ขึ้นมา ให้พวกเราได้ยึดถือเป็นที่พึ่งที่ระลึก ซึ่งจะว่าไปแล้วสิ่งที่เขาพูดมาก็ใช่ แต่บางทีคนพูดก็โง่เกินไป เข้าไม่ถึงอุปเทศหรือว่าความหมายที่คนโบราณท่านทำเอาไว้ เปรียบเหมือนกับเราที่ขึ้นที่สูงถ้าหากว่ามีราวบันไดเราก็ต้องเกาะราวบันไดไปก่อนเพื่อความไม่ประมาท แต่พอถึงข้างบนแล้วบางทีเราเข้าห้องไปโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราปล่อยราวบันไดตอนไหน ดังนั้นเรื่องพวกนี้เราต้องชัดเจนในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้ เป็นความชัดเจนด้วยปัญญาที่เข้าใจจริงๆไม่ใช่เอาทิฏฐิไปชนะกัน ในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเรามาให้ยึดในอนุสติเพื่อความไม่ประมาทเราก็ต้องยึด แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องทราบว่าแม้กระทั่งตัวเราท้ายสุดก็ต้องตาย ไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้แต่ครูบาอาจารย์ท่านก็ต้องไปเช่นกัน ดังนั้นในส่วนของคุณงามความดีที่เราจะยึดได้ก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่แท้จริง ก็แปลว่าท่านทั้งหลายต้องพิจารณาเห็นคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ว่าพระองค์ท่านประกอบด้วยคุณงามความดีควรค่าแก่การเคารพเท่าไหร่ คุณของพระธรรมที่ปกปักรักษาป้องกันไม่ให้ผู้ปฏิบัติธรรมตกไปในทางชั่ว มีคุณยิ่งใหญ่ขนาดปิดอบายภูมิได้ถ้าเราตั้งใจทำจริง คุณของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงตามธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติชอบแล้วด้วยประการทั้งปวง ความดีเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องยกต้องยึดเอาไว้ในใจ ไม่ใช่ร่างกายของท่าน ดังนั้นถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้อย่างแท้จริง เราก็จะไม่หวั่นไหวไปกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อาตมาภาพอยู่ที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ประชากรส่วนใหญ่ 90% คือพี่น้องมอญพม่า มีคนไทยอยู่หยิบมือเดียว เรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันร้อนแรงขนาดไหน พี่น้องมอญพม่าไม่สนใจ สิ่งที่เขาสนใจก็คือเขาต้องสร้างบุญสร้างกุศลไว้ทุกวัน ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายเคยไปวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร จะเห็นที่ซุ้มประตูตอนขาเดินออก มีคำของหลวงปู่สมเด็จพระสังฆราชญาโนทยมหาเถระ ติดเอาไว้ ว่าบุญเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องแสวงหาในทุกเมื่อ เพราะว่าบุญนั้นส่งผลในด้านดีแก่เราโดยส่วนเดียว ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตราบนั้นการสร้างบุญยังสำคัญมาก พี่น้องมอญพม่าไม่ได้สนใจว่าพระสงฆ์จะทำอะไร แต่เขาสนใจว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เขาให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เขาต้องทำ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ใครทำใครได้ เขาทั้งหลายเหล่านั้นจึงไม่ได้หวั่นไหวต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ยิ่งเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ เขายิ่งเห็นความไม่แน่นอนมากเท่านั้น ก็ยิ่งสร้างบุญกุศลใส่ตัวมากเท่านั้น เราท่านทั้งหลายที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของประเทศ เป็นผู้อยู่ในเขตแดนพระพุทธศาสนา เป็นผู้เจริญกว่าจนเขาต้องมาพึ่งพาเรา เราคิดอะไรมากเกินไปหรือเปล่า ทุกวันนี้อาตมาภาพบิณฑบาตจำนวนคนใส่บาตรไม่ได้น้อยลง ขอยืนยันว่าจำนวนคนที่ใส่บาตรอย่างสม่ำเสมอยังเหมือนเดิมทุกบ้าน ส่วนคนไทยเราก็สม่ำเสมอเหมือนกัน ก็กูใส่บาตรเฉพาะวันเกิดวันเดียว เห็นแล้วน้ำตาจิไหล ดังนั้นในส่วนนี้ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าสอนเราให้ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา สามสิ่งนี้เราจับได้มั่นคงตรงไหนให้ทำเอาไว้ ทำได้ครบถ้วนหนทางการเวียนว่ายตายเกิดของท่านก็สั้นลง หรืออาจจะจบสิ้นไปเลย แต่ถึงทำได้ไม่ครบถ้วนการเวียนว่ายในทะเลทุกข์ของพวกท่านก็จะน้อยลง ดังนั้นเราต้องมั่นคงต่อสิ่งที่เราทำ ก็คือพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงแท้แน่นอน แต่กฎของกรรมเที่ยงแน่ๆ ใครทำใครได้ ทำแทนกันไม่ได้ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิษฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รวมทั้งกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่ทุกท่านได้บำเพ็ญมาด้วยดีแล้ว จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ดลบันดาลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม แม้ว่าประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงสำเร็จสำลิดผลดังมโนรสทุกประการด้วยเทอญ
สาธุ